ปลาตองกายไงพี่น้อง ตัวใหญ่ดีครับนี่ตัวนี้ นี่ครับถือเมื่อกี้นี่ครับ โอ้ปลาตองครับพี่น้อง ปลาตองใหญ่ เหียหมาน โอ้มันได้สองตัวแล้วตัวนี้
ข้าวใหญ่ตัวนึงแล้ว
ปลาโทพี่น้องไปเบิ้ง นะครับได้สองตัวก็ปลาข้าวอีกตัวนึงนะครับ สุดยอดครับนี่ผู้หมานผู้หมาน บัตรหนึ่งร้อยครับ นี่ครับ ได้ปลาข้าวกับปลาตอง
ปลาตองครับปลาตองปลาตอง
อ่าปลาข้าวใหญ่ตัวหนึ่งปลาตอง
ปลาข้าว ปลาข้าวปลาข้าวขายขายขายจะได้ครับ
ครับโอ้ปลาข้าวตัวนี้งามดี
ปลาข้าว
บ่ขายดอกจ้า
ขายขายบ่
โอ้โถ
ปลาข้าวขายบ่
ต้องไปต้องไปสร้างอยู่น้ำมัน
สุดยอดครับผมสุดยอด นี่ครับถือดีดีครับนี่ครับผม ปลาขาวสวยนะครับ ตัวสวยๆงามๆ
ท้ายไปออกก็ว่าป่าบ้านนี้ผมมีป่าพ่อสามตัวว่าท่าน
เก็บผสมค่าเนาะ โอ้ปลาตองไก่ตัวนี้ครับ ใส่งามๆ ครับตอนนี้ก็กำลังทยอยกันขึ้นมาครับพี่น้องก็บ่หมานปานใดเนาะมื้อนี้เนาะอ่าส่วนมากก็ผู้ใดผู้บ่ได้ครับ แต่ว่าก็ไสของใดไปเบิ่งกันน่ะ ทางใดครับคุ้มค่านี่บ่
เฮ็ดบุญนำกันเฮ็ดบุญนำ
คันนี้คันนี้คุ้มค่าเพิ่นว่าไปเบิ่งครับพี่น้อง อ่าของนี้เพิ่นว่าคุ้มค่าอยู่ว่าซั่นนี่ครับปลาที่ได้มื้อนี้ก็สิเป็นปลาปลาขาว
ผู้น่ะผู้น่ะเบิ่งได้ผู้ใดได้ตาเพิ่นผู้น่ะเบิ่งได้ผู้น่ะ
อ้าตัวเฮาปลากุ้มบ่แม่บ่แม่นปลาขาวว่ะ
บ่ปะกุ้ม
กลุ่มนี้
โอ้ปลากุ้มพี่น้องนึกว่าทายลงไปนึกว่าปลาขาวนี่ปลานางพี่น้องปลานางก็งามนะครับ
เอาย่า
อันนี้ปลานางเนี่ย
นี่ นี่ผู้อีแม่เพิ่นหมาน
โอ้
ตัวเดียว
เออปลานางตัวเดียวนี่ก็คุ้มค่าแล้วล่ะ
น่าจะน่าจะ
<laughs> อ่านี่สวยๆครับสวยๆปลานางนะครับผม
อ่า
อ่านี่
เอามามาใส่
แล้วก็มีพวกปลากุ้มปลาขาวโอ้ผมเห็นยำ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 นึกว่าปลาขาวเนาะบ่แม่นตัวนี้
ผู้ใดสิซื้อกระไร
เป็นปลากุ้มพี่น้องปลากุ้ม
กะฟิวเนี่ยกะฟิวกับมันนี่
ครับ
กระเพี้ยวก็ได้เยอะ
ต้นน่ะ
อืม
มาได้ปะ
พอได้อยู่ครับบัตรละร้อยก็พอได้อยู่ได้กินพี่น้องนี่เส้นแหเฮา
เอาย่าเอาตัว
เส้นแหเฮาก็ได้อยู่สวัสดีครับนี่ครับแหก็ได้หลายอยู่
โอ้โดด
อ่าพออยู่พอกินอยู่ครับพี่น้อง
ใหญ่ๆนะนิ่ง
อ่า ผู้เพิ่นได้ปลา
ตัวใหญ่มันกัดสะดุ้งเพิ่นด่างนี่ละ
ๆมันกัดสะดุ้งไปแล้ว
เพิ่นได้ปลากดพร้อมมันตัวนี้
ด่างโอนตัวแท้ตัวว่า
อ่าแห ผู้ใดผู้บ่ได้แหล้วพี่น้องมื้อนี้แต่ว่าคนนี่โอ้สวรรค์อีหลีครับมื้อนี้คนหลายอีหลีนะครับน่าสิบ่ต่ำกว่าพันนะครับตากที่เบิ่งนี่ผมว่าน่าสิเลยพันห้าพุ่นแหล้วครับผมอ่าเก็บเงินมื้อนี้ก็ได้น่าสิได้บ่ต่ำกว่าแสนบาทนะครับอ่าก็เป็นห้วยธรรมชาตินะครับมื้อนี้เพิ่นก็พากันมาลงนะครับทางทีมงานไทยอีสานก็มาคือกันพี่น้องมาซื้อบัตรคือกันแต่บ่ได้ลงครับพี่น้องเพราะว่ามื้อเช้านี้มันเต็มนะครับก็ซอยซื้อบัตรเพิ่นไปนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับซอยเป็นการกุศลไปเนาะพี่น้องเนาะเอานี่ครับบรรยากาศนะครับตรงนี้ก็ผ่านไปโดนเติบแล้วครับพี่น้องนี่ครับคนก็ยังเหลือเต็มอยู่นะครับอ่าความยาวของหนองก็เกือบสองกิโลนะครับเพิ่นว่านะครับก็ถ่ายให้เบิ่งเป็นบางส่วนนะครับอ่าช่วงไทยอีสานก็มาถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับอ่าห้วยหนองคลองบึงธรรมชาตินะครับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศอีสานบ้านเฮานะครับผมที่หาอยู่หากินนะครับของคนอีสานบ้านเฮานะครับก็คือการยกยอนะครับการหว่านแหจับปลานะครับมื้อนี้ก็ถือว่าผู้ใดผู้บ่ได้แหละพี่น้องผู้หมานผู้บ่หมานนะครับก็โดยรวมแล้วก็ถือว่าก็น่าสิคุ้มค่าบัตรอยู่ครับแต่ว่าถ้ามาไกลๆก็อาจสิบ่คุ้มค่าน้ำมันนะครับเพราะว่าปลาใหญ่มันก็บ่หนาแน่นปานใดนะครับส่วนมากก็สิเป็นปลาน้อยนะครับปลาขาวสร้อยปลากุ้มนะครับที่เห็นขึ้นมาเมื่อกี้นี่ไปถ่ายอีแม่มาก็ส่วนมากสิเป็นปลากุ้มเด้อพี่น้องอ่าปลาขาวสร้อยก็บ่หลายปานใดนะครับผม
ตายแล้วกระเทยตายแล้วตายแล้วกระเทยตายกระเทยตาย กระเทยตายกระเทยตาย โอ้ไล่สดแล้วเว้ยมือนี่
ปุ่นบ่อนอยู่ฝากสะดุ้งกันคุณน่ะ
สดแล้วมือนี่ไล่สด
ทางไหนล่ะคุณแม่
เพิ่นน่ะก็เข้ากองแล้วซุมนี้เพิ่นได้ได้
อยู่ทางคุณบ่
เออตายเอากระเทยนะ
ไทยซุมนี้
ตายเอากระเทยเนี่ย
บ้านนี้ยังก่อแม่นี่
ฮะ
บ้านนี้ยังก่อ
บ้านยามกา
บ้านยามกาใหญ่โอ้
ยามกา ยามกาใหญ่
ยามกาใหญ่ครับ
คนบ่มาบ่มือ
ลุงพลบ่มา
คนบ่มาเว้ย คนมาดังพ่อ
บ้านยามกาใหญ่ครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศวิถีชีวิตชาวบ้านครับมื้อนี้มาเบิ่งลงป่าอยู่เขตอำเภอเพ็ญนะครับพี่น้อง เป็นไงครับคือส่งหนาวแล้ว
หนาวแล้วครับ
<laughs> ที่ ข้าเจ้าโทรไปเอาเงินล้านเด้อมือถือ มาละ ครับก็สิมีแต่เป็นส่วนปลาขาวนะครับพี่น้อง ปลาขาว ส่วนมากก็เป็นขาวครับ เรื่องเสี้ยนแหเสี้ยนสะดุ้งก็สู้กันนะครับพี่น้องเออไปแล้วครับ เออ
หันละวงงางวงงางหันละ เออไม่มั่ง
เป็นไงคุณแม่ ถึงตังไป คุณพ่อได้ปลาตองดีครับนี่
ตองน้อย
อืมปลาตองน้อยตัวนึง ปลาตอง เขาสะดุ้งผู้สาวแล้วครับถ้าคุณครับ โอ้ของใหญ่ครับพี่น้อง ปลาใหญ่
ขาดแล้ว
ขาดแล้วครับสะดุ้งขาดแล้วครับ
ขาดแล้วก็เป็น
จักเป็นปลายัง
โจไว้ไว้เฝ้ายกเพิ่นกับไปด้วยแหล้วปลาใหญ่
ครับปลาใหญ่ สิเป็นปลาข้าวหรือเป็นปลาตองใหญ่กับบ่รู้ครับ ครับส่วนมากก็เป็นปลาขาวครับปลาเป็นปลาขาวปลากุ้ม ครับ คือบ่ว่าล่ะคุณพ่อ
โอ้มันมีตัวจะไหนวะ
มันปลายังก่อถือสะดุ้งเขาเจ้าขาดว่ากัน
อันนี้ก็ปลา
ปลาตอง
ตองไก่
บักใหญ่ติครับ อืม ใช่ครับ คนว่าปลาใหญ่ครับพี่น้อง ถือแขนหรือถือหยังล่ะครับนี่
สะดุ้ง
สะดุ้งครับปลาตองใหญ่ประมาณจักโลเนาะตัวนี้
ได้อยู่ดอกโอ้โหโอ้บ่คันได้เบิดลิตรตัว
ประมาณสี่ห้าโลนี่เนาะครับปาดมา อันนี้ก็เป็นทีมงานของหำหน่อยแฟมิลี่ครับพี่น้องเป็นไงครับหมานบ่ครับนี่ ทีมงานของหำหน่อยแฟมิลี่ครับมื้อนี้
ก็ได้ปิ้งนี่ละ
อืม บ่ได้ปลาตองปลาแตงบ่
ผู้น่ะของ
ยกเบิ่งดูครับ ยกกับพี่น้องเบิ่งดู ใส่ใหญ่ๆครับประมาณจักโลนั่น
สองโลละ
ประมาณสองโลครับพี่น้อง ทานแล้วเล่ามือ โอ้ เอ้าคุณแม่ได้สองแล้วครับป่านนี้ โอ้ยหมานแล้วมัน เออคุณพ่อปลดปากกระแยง ใส่สวยๆโอ้ ปาดพี่น้อง เพี่ยครับพี่น้อง เต็มแหเลยจนได้เอาขึ้นโคกมาปลดทั้งโคกพี่ครับ นานครับ
เรื่องปลาขาวน้อยเนี่ย
ปลาขาวหน่อยครับพี่น้องโอ้ เขาเอิ้นปลาขาวหรือปลากุ้มล่ะครับนี่ปลาปลากุ้ม ครับปลากุ้ม
ที่นี่แหละ
อืม นี่ครับ ปลดซอยกันแล้วครับ เราก็ไปทำงานต่อแล้วก็ไปเบิ่งทางผลต่อพี่น้อง พี่น้องปลาคอใหญ่ว่าจิบ่สองโลบ่ดีครับคุณแม่นี่ สองโลว่ะพี่น้อง ประมาณสองโลครับตัวนี้ อันไหนครับนั่น ปลาใหญ่บ่ พี่อาปลาดพี่น้อง ปลาตองใหญ่ เอาไปสั่งก็สิได้อันรางวัลน้ำข้าเจ้าพุ่นแล้วตัวนั้น ของข้าเจ้ามีแต่สี่โลนึงแหม เนี่ยหลุดมือแล้วตี โอ้ โอ้ย บ่ได้ไปสั่งซ้ำพี่น้อง เพราะว่าข้าเจ้าได้สี่โลนึงตัวนี้ผมว่าจะประมาณห้าโลละของเรา ตี เอาโอ้โอ้ทำกันกับตัวมังหันล่ะครับพี่น้อง เอาเอาไว้สักคนบัด <laughs> เอาเสียไว้ลูก โอ้ยไงเสียไว้ดีๆให้เพิ่นเนอะ เอามันมั่นใจจากของเนอะ เอา ครับต่อไง หมานไปครับนี่ อืม เนี่ยนั่นเนี่ยได้สามคุณต้นน่ะนะ โอ้ย เออ บัดนี้ได้สามเลยบ่ได้ตัวหนึ่งเนี่ย <laughs> ว่าได้ก็ไปขอน้ำกรรมการละครับคุณแม่คนละครึ่งว่าสันเบิ่ง เดี๋ยวเอาเปิดดู โซ่ สิบ่สี่โลพุ่นว่าพี่น้อง เดี๋ยว เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็ทยอยกัน เมียบ้านเรื่อยๆนะครับ
ทยอยเมื่อละครับ
มัน
ปาดติดของก็สองตัวครับ
ตีโอ้
ผู้ประมาณ
ผู้ประมาณ
โอ้หวาน
เออคือบ้านละ